สวัสดีครับ
อีตองมึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ
ว่าลูก อันนี้เนาะมันทรหด
คลิปนี้พามาลงลงห้วยลงคลองครับ ลงหนอง หาปูหาปลาหากุ้งหาซิว ได้อย่างก็เอาครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับ
แม่นไม้เลย
เออ มาลุ้นน้ำกันครับ
ปลา
เป็นอะไรครับเป็นอะไรอุ้ย มีแต่ปลาตองครับเต็มหนึ่ง <laughs> ปลา <laughs> บ่หวาดบ่ไหวครับ ใบไม้ครับ โอ้ย จุ่มไว้ซะก่อนจุ่มไว้ซะก่อนครับ อุ้ยเข้าแล้วครับปลาตอง น้องตองครับน้องสาม น้องขาว มาแล้วครับมาครับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ คนคนอยากหน่อยอยู่ครับปลาบ่ปลาบ่อยากแล่นบันได ถ้าเกิดว่าคนหลายนี่สิได้สิได้อยู่ครับ อ้าว่านแล้วครับทางนั้น ว่านกลางครับ พอแล้วบ่ครับ
ทำไร
ปลาดุกไหนมาแล้วครับเอาลุ้นลุ้นลุ้น เบิ่งดูครับ ลุ้นครับลุ้นโอ้สีใหญ่สันไดน้อนี่มาอีกแล้วครับเมื่อกี้ได้ปลาคอวันนี้ได้ปลาดุกแล้วครับ
ป้าแสงกับเมื่อได้ได้ป้าแสง
เอา บุ้ย
บ่ลง
กำหัดครับกำหัด ดุกครับดุกดุกดุก
บ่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 
อุ้ย ได้แล้วครับได้แล้วมานแล้วครับมานแล้ว ซองแล้วนะครับมือนี่ บาทเดียวบาทเดียวซองโตแล้วครับนี่ ตัวที่สองครับนี่
บ่ค่อยอยากมาอยู่มื้อนะค่อยเข้าใจว่าอัน
นี่ครับ ใส่กระสอบครับ
ก้นนา
ใส่ถุงใส่ถุง สอบแยง นี่ครับคอหนึ่งดุกหนึ่งแล้วครับตอนนี้ อะ มือนี้ก็ถือว่ามานแล้วครับตอนนี้ ซ่อนยืนครับ
ซ่อนยืนนะนี่บ่ได้ซ่อนบ่ได้ซ่อมก้มหนาว
นี่ซ่อนยืน <laughs> ซ่อนยืนนี่สบายเลยครับ
บ่มีเลย
นี่ครับ
กุ้งตัวเดียว
อ้าว
ยืนซ่อน
หนึ่งครับหนึ่ง
ตั้งบ่ได้ก้มย่างเนาะ
หนาวหนาว
เอารุ่นครับรุ่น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  อืม เป็นยังไงครับ เข้าอยู่ป่ะครับ
บ่บ่เข้าฮะ
<laughs> ฮะเอาใหม่ครับ
บ่เข้าบ่เข้า บ่มีปลาเข้า
นี่นะครับซ่อนวิธีการซ่อนครับ
เออซ่อนนะบ่ทันได้เห็นหยัง
เตะเข้า เตะปลาเข้าเคิงครับ
บ่มีหยัง
ผมมีครับ
เออบ่มี
อ๋อ ได้มาแล้วครับอุ้ย บาทเดียวสองเลยครับ <laughs> แจวแจวครับแจวแจว นี่เขาของเรียบร้อยครับ เก็บใส่ถุงครับ เอ้ย
หมดแหละเอาอยู่บอกเงินมา
วันทู จวดอืมขักขนาดเลยครับ
สิเมื่ออยู่เล่น
ไล่ไล่ปลาออกจากคอนก่อนครับ ปลาอยู่รอคอนนี่แหละครับนี่
เราหากกับมานี่นะนี่
ปลาอยู่ในคอนนี่แหละครับ ครับปลาหยัง
งู
โอ้ย เจอซอสเด็ด งูอ่ะสั่นพาพดเหเลยบาดนี่ เอาออกเลยบ่ครับนี่ พ่องูเนาะ งูงูอยู่เนี่ย
ทำไมเห็นเป็นเทปลาปลาเถอะ
ฮันเป็นยังครับ
ตัวใหญ่โคตรว่ะ
ปลาเสื่อมฮัน ค่อยๆเข้าครับปลาเสื่อมก็ได้เข้าแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆเลยครับนี่ปลาเสื่อม
มันแม่นอยู่ป่า
เก็บครับเก็บ
ปีนั้นเขาก็ได้มีแต่ปลาถูกปลานั่นวางเวินนั่นเราก็อยู่คอยบนยายไหนอยู่ ตอนปลาก็แล้ว
คือบอกเอาโอบ
เอออยากได้วางทางแดงอะไรเดี๋ยวนี้ เอามาหยัง
คาดว่าวน้ำเอาโอบมา
ได้วางทางแดงวางเกาะ จะลงน้ำไปเลย
ปู ได้ปูครับ ปลาคือบอกทางปลาลืมเลยบ่
ป่าน่ะใส
มีตัวหนึ่งเด้ มีเบิ่งดีๆ
เจ้าเห็นขาวๆซื่อ
มันกันไหนขอนไปหอดใจวะ
มันบ่มีบ่โอ้ โอ้พอปิ้งอยู่ครับนี่ปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตองแน่หอยแน่ครับ
ปูบ่ยังแจ๊กโต
ปูบ่มีครับปู ของนี่บ่มีบ่มีปู
หนาอีหลากกระสั้นได้ก่อไข่นี่
ถุงนี่ ถุงนี้มีตะขอกับดุกครับ นี่ครับโอ้คอคอใหญ่ครับคอใหญ่ ดุก เสื่อมโอ้หลายตัวอยู่ครับโอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ ถุงปลาซ่อนได้ครับนี่ ซ่อนอย่างเดียวครับ โอ้ได้หลายอย่างครับ มีทั้งปลาทั้งหอย กุ้งก็มีครับหอยปลา ปลาโคน้อยก็มีครับโอ้ พอกินอยู่ครับ โอ้ได้คู่คนอยู่ครับนี่ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ได้คู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้นะครับ สวัสดีครับ